สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราเหล่าเจษฎาในวันที่ 27 เมษายน 2564 ค่ะ กับรายการ Hua Seng Heng News Update ซึ่งในวันนี้นะคะ ราคาทองคำ spot ในช่วงกลางวันเคลื่อนไหว sideway ในกรอบ 1,773 ถึง 1,783 ดอลลาร์ ทั้งนี้นักลงทุนยังรอการประชุมธนาคารกลางสหรัฐที่จะสิ้นสุดในวันพุธ แม้ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญ แต่นักลงทุนให้ความสนใจต่อการแถลงการณ์ของประธานเฟด ในขณะที่ผลสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ 49 ราย กว่า 2 ใน 3 ของนักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับการสำรวจในครั้งนี้คาดการณ์ว่าเฟดจะส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนที่จะทำการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อสินทรัพย์ในปีนี้ ขณะที่ 45% ของนักเศรษฐศาสตร์เหล่านี้คาดว่าเฟดจะประกาศการปรับลดวงเงินในโครงการดังกล่าวในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ 14% คาดว่าเฟดจะประกาศเรื่องดังกล่าวในไตรมาสที่ 3 นอกจากนี้ยังต้องจับตาแผนการขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโจไบเดน โดยล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนมีแผนที่จะปรับขึ้นภาษีกำไรที่ได้จากการลงทุนสำหรับครัวเรือนที่มีรายได้มากกว่า 1 ล้านดอลลาร์ต่อปี โดยมาตรการดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนในภาคครัวเรือนชาวอเมริกัน ซึ่งนายไบรอัน บีช ผู้อำนวยการสภาเศรษฐกิจแห่งชาติชี้ว่ามาตรการปรับขึ้นภาษีกำไรจากการลงทุนนี้จะกระทบผู้เสียภาษีชาวสหรัฐเพียง 0.3% เท่านั้น โดย 997 ใน 1,000 ครัวเรือนในประเทศ หรือประมาณ 150 ล้านครัวเรือนในสหรัฐจะไม่ได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้ ส่วนสำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการประกาศดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนเมษายนโดย Conference Board ตลาดคาดว่าจะเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 113.1 จากระดับ 109.7 ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นเคลื่อนไหวไซด์เวย์ โดยมีแนวรับอยู่ที่ 1,770 ดอลลาร์ และแนวต้านอยู่ที่ 1,800 ดอลลาร์ ในขณะที่สกุลเงินดอลลาร์แข็งค่าเล็กน้อยกดดันตลาดทองคำและค่าเงินบาททรงตัว ส่วนทองคำแท่งในประเทศมีแนวรับ 26,300 บาท และแนวต้าน 26,650 บาท และวันนี้ค่ะก็หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตาม Hua Seng Heng News Update ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ